การที่ว่านะครับบางครั้งที่กับพระพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตนะครับที่นี่ มีโยมอยู่คนหนึ่งนะครับ ใส่ข้าวนะครับใส่ข้าวใส่กับใส่เก่งนี่นะครับเปิดฝาบาตรอยู่นะครับ ตอนนี้อีกคนหนึ่งเดินมาถึงนะครับจากปัจจัยนะครับจากโซ่มาถึงใส่ในบาตรนะครับตรงนั้นตามว่า พระภิกษุนี่ต้องอาบัติไหมนะครับตรงนั้นไม่ต้องอาบัตินะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเพื่อรับเอาปัจจัยนะครับเพื่อรับเอาเงิน แต่ตั้งใจเปิดเพื่อรับเอาอาหารนะครับ แต่ถ้าในกรณีว่าไปถึงเรา ยกมือไหว้ที่หนึ่งช่วยซองที่ใส่บาตรนะครับถ้าพระพุทธเจ้านี่ก็รู้วินัยก็จะไม่เปิดนะครับจะไม่เปิดบาตรอย่างนี้ก็เปิดเดี๋ยวง่ายป้าบาตรขึ้นนะครับ ตรงนั้น ถ้าว่าเปิดเดี๋ยวลงใส่ไปในบาตรนะครับก็ต้องอาบัติทุกคนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราทำบุญได้ได้บุญนะครับทำบุญได้ได้บุญก็คือเราขยายการเดือดร้อนกันย้ายต้องอาบัตินะครับโดยการที่เราเยกซองไปใส่บาตรนะครับต่างหาก
เดี๋ยวยืดอ่ะ นั่น
นะครับตรงนี้ก็จะเจ๊งนิดนึงนะครับเป็นความรู้ที่ยุยๆ
เดี๋ยวนี้ก็เราจะเดี๋ยวก็มาจีบอกกันเลย
นะครับ
มาดูนู่นได้เลย อ่า ผมมาจีบอกเองไม่รู้
การทำบุญกับทุกชนิดนี่ครับ การตักบาตรให้ทานนะครับเป็นบุญที่ใหญ่โตนะครับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยครับต้องใจกำลังของพระสงฆ์นะครับในการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นอาหารนะครับในปัจจัยสี่นี่อาหารสำคัญที่สุดนะครับ พระพุทธเจ้าจะต้อง บำรุงนะครับร่างกายเพื่อที่จะได้สืบทอดอายุพระศาสนานะครับ
เดี๋ยวเงี้ย ในบ้านเลย มาได้ในบ้านคนในบ้านมาจีบอกเอง
ปลาไม่ได้เช่นข้าวนะครับ ปลาไม่มีกำลังไม่มีแรงนะครับต้องเจ็บกายและป่วยนี่นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะไม่มีกำลังที่จะ สืบทอดศาสนานะครับเพราะฉะนั้นการให้อาหารนะครับเป็นบุญที่ ยิ่งใหญ่นะครับเป็นการให้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ตรงอื่นนะครับ ในปัจจัยที่นี่ก็ สำคัญเหมือนกันนะครับเหมือนอย่างเช่น ยารักษาโรคก็ดีนะครับแต่ยารักษาโรคนี้จะใช้เฉพาะเวลาได้นะครับ เรื่องนุ่งห่มนี่พระพุทธเจ้านี่มีเกศาพื้นนี่ครับก็อยู่ได้เดียวนะครับ มีจีวรสังฆาฏินะครับสบงอังสะนะครับรวมแล้วที่ห้าตะพานน้ำพุทธนะครับมีจุดเดียวก็อยู่ได้นะครับ ที่ศาสนานี่ ตามโศกตามถ้ำนะครับ ตามลึกตามโค้งนี่ก็อยู่ได้นะครับบ้านรามบ้านเร่ก็อยู่ได้ แต่อาหารนี่ครับต้องบริโภคนะครับทุกวัน ต้องฉันทุกวันนะครับไม่นั้นก็จะไม่มีกำลังไม่มีแรงนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารนี่ผมถึงบอกว่าสำคัญที่สุดนะครับในปัจจัยสี่นะครับ
อ่าโยมใส่บาตรบาตรอ่าปัจจัยหน้าไหนล่วงอยู่ใส่บาตรหน้าปัจจัย นี่เลขอาบัตรไปได้เลยนี่ปลา เต้นตีไว้ลอยมาใส่บาตรปลานี่ เราตั้งบาตรหนอกอ่าเลขอาบัตรได้เลย แล้วก็เป็นส่วนร่วมไปด้วยเป็นสังฆทานไปด้วยโยม สังฆทานไปด้วยเป็นส่วนรวมถ้าใส่เป็นส่วนตัวนี่มันได้แต่ ทานส่วนตัวก็เรียกปาติปุกลิกทาน
ไปปั้นมันยุบๆไป
แต่ถ้าใช้ในบ้านเอาไปบำรุงวัดก็ได้ บำรุงกาน้ำกากล้วยก็ได้
ไปบ้านเลย
วันนี้ประมาณห้าสิบคนโยมนับแล้วโยมญาติโยมมานี่ประมาณห้าสิบคน อย่างเดียวนับเตะกันได้ที่สองคน มาลั่งเหลาก็ไม่เกินห้าสิบ ไม่เกินห้าสิบ ไม่ใช่เจอหมู่หมู่บันซะฟังนะ ทำบุญในเรื่องดัง ตาตอนนี้พระองค์มีพระชนชีพอยู่นี่ตาไหว้พระพรลงน้ำลงน้ำ ลงน้ำตาไหว้พระพร
กับปัจจัยเนี่ยกับโซ่นะครับเราเอาใส่ไปดีในบ้านนะครับ เอ่อใส่ในบ้านเราทำบุญต้องได้บุญนะครับถ้าทำบุญเร็วทำให้ปลาต้องอาบัตินี่ชาวบอกว่า บุญก็ได้กันนะครับบาปก็ได้กันเราบาปกับบุญคนละองค์คนละส่วนกันนะครับ อะไรเป็นการทำบุญนะครับที่ จะได้บุญนะครับเต็มที่นะครับ
ยศได้เลยอ่ะ
จะต้องประกอบด้วยทานที่บริสุทธิ์นะครับผู้ให้บริสุทธิ์และกับผู้รับกับบริสุทธิ์นะครับนั่นหมายถึงว่า ทานที่เราได้มานะครับได้มาโดยความชอบธรรมนะครับไม่ได้หลักไม่ได้ปล้นไม่ได้จี้ไม่ได้จกจริงโจก็มานะครับนั่นคือทรัพย์บริสุทธิ์ นะครับ ผู้ให้บริสุทธิ์นะครับการตรงนี้พี่น้องกับการเราไหว้ลารับศีลนะครับอย่างน้อยๆในยี่สิบนาทีตอนนี้นะครับพี่น้อง ไม่ผิดศีลสักข้อที่นะครับคือว่ายังบริสุทธิ์อยู่